ก็ค่อนข้าง ดีใจนะครับที่มีการตอบรับที่ดีมากนะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้มาวิ่งร่วมกันเคียงข้างประชาชนนะครับทุกคนเท่าที่คุยกันเบื้องต้นก็มีความสุขกันทุกคนครับ พวกเราชาว CIB สอบสวนกลางนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยก็อยากที่จะ วิ่งเฉลิมพระเกียรตินะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ทรงทำสิ่งต่างๆมากมายนะครับ 40-50 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็คิดว่าพวกเราอยากจะแสดงความ สำนึกพระมหากรุณาธิคุณครับ
ดีใจครับดีใจที่เห็นคนมาวิ่งกันเยอะมากขนาดนี้ แล้วก็ได้เห็นแบบ คนมาต้อนรับเสด็จที่เยอะมากแน่นมากแล้วก็เราวิ่งตามท่านด้วยเนาะตอนใกล้ใกล้จะจบ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็น
เป็นประสบการณ์ที่ดี
ประสบการณ์ที่ดีมากครับ
ใช่
รู้สึกดีมากครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นการวิ่งเฉลิมพระเกียรติด้วยใช่ไหมครับผมก็ เหมือนกับดีกับตัวเราเองด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาออกกำลังกายด้วย ก็เป็นอะไรที่แบบดีดีอยู่แล้วครับก็ครับ
รู้สึกว่าประทับใจมากมันเหมือนสนุกอะค่ะมันมีความสุขอะมันไม่ได้เกรงไงเดียวค่ะแล้วทุกคนวิ่งกันแล้วจอยอะค่ะ
ก็แบบเป็นกิจกรรมดีๆที่แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่แบบ โอเคเลยสนับสนุนให้ประชาชนแบบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับที่สมเด็จพระบรมราชินีนะครับได้มา ร่วมกิจกรรมนะครับวิ่งเฉลิมพระเกียรติ CIB เคียงข้างประชาชนนะครับซึ่ง พวกเรารู้สึกดีใจมากนะครับปลื้มปิติแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนเคียงข้างประชาชนต่อไปครับ